สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา BKC ครับ
อ่ะไม่ต้องแนะนำตัวอ่ะ เอ็ม วี พี่บาสพี่คอพี่คิมวันนี้คลอดออกมาเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงบ้างครับมีเขาเหงาได้ไง
ครับเราปล่อยวันที่ ยี่สิบเก้า เนาะมกราที่ผ่านมาครับ
อ่า
ก็เป็นเวลาเกือบจะหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะเกือบหนึ่งสัปดาห์ที่ยังมีปล่อยมาครับก็
สี่วันเปล่า
ประมาณนั้นประมาณนั้น ยี่สิบเก้า
อ่าสี่ห้าวัน
สามสิบ สามเอ็ด
หนึ่งสอง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สาม
สองสาม
สาม
สี่
สี่ สัปดาห์หนึ่ง
สี่สัปดาห์หนึ่งแล้วเหรอเวลาผ่านไปเร็วครับเวลาเรื่องที่มีความสุขเวลามักจะผ่านไปเร็วนิดนึงครับ
เออ ใช่ครับ
ก็ปล่อยออกมาแล้วแล้วก็เป็นหนึ่งเพลงที่เป็น side story ก็คือเอ้ยเป็น side เป็น side side
ใส่บท
แล้วโปรเจกต์
project ครับผม side story เฉยเลย
และสอนเรียกไปอีก
เออ side project ครับของ เอส บี ไฟว์ นั่นเองนะครับจริงๆแล้ว BKC ก็ไม่ได้ใช่วงใหม่อะไรหรอกมันก็คือ side project ที่แยกออกมาจาก เอส บี ไฟว์ ที่เป็น BKC เนี่ยมันก็คือคิมมอนคอปเตอร์แล้วก็บาร์นั่นเองครับเป็นใช้ตัวย่อของแต่ละคนนะครับเอามาตั้งเป็นชื่อ side project นี้ครับ
อืม
ครับ
และ
ได้ดูเอ็มวง เอ็ม วี เห็นแล้วเป็นยังไงโอเคพอใจไหมกับมีเขาได้ไงครับ
พอใจครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นสิ่งที่เราเลือกกันเองทำกันเองครับ
อืม
แล้วก็ใส่ทุกอย่างที่มันเป็นตัวเราเข้าไปให้มากที่สุด
อืม
เราทำได้ดีเท่าไหนเราก็ทำให้มันได้ที่สุดเท่าที่เราทำไหวครับ
อืมอันนี้ได้เข้าไปดูไปเช็ควิวยอดวิวอะไรต่างๆพี่บาส
ก็ก็ดูเรื่อยๆครับแล้ว
ก็ดูเรื่อยๆขึ้น
ดูเรื่อยๆครับ
ก็
เรื่อยๆขึ้นเรื่อย
ดูเรื่อยๆก็ค่อยๆมาเรื่อยๆครับตามที่เราก็ค่อยๆตั้งใจเฝ้ารอแล้วก็เนี่ยครับผมก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยช่วยกันอ่าแบบว่าโปรโมท
ครับ
ๆเออ
นี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นเพลงที่เราใส่ใจกับมันมากพอสมควรเลยครับมันเป็นเพลงที่ใส่ความเป็นตัวตนของพวกเราสามคนสไตล์การร้องวิธีการร้องความชอบในแนวเพลงเนี่ยมันอยู่ในนี้หมดเลยอะไรอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ยครับ
หลายคนชมแบบ เอ็ม วี น่ารักทั้งคู่พระเอกนางเอกอะไรแบบโอ้ยดู fresh สดใสหน้าเด็กกันหมดเลยยังไงพี่
ครับผม
ครับ
บาสครับ
ครับ
เอ็ม วี น่ารักหลายคนชม
น่ารัก
เอ็ม วีหน้าเด็กป่ะฮะ
นางเอกอะไรอ่านางเอก
เอ
หน้าเด็ก
สวยเอ็ม
วีหน้าเด็ก
วี นางเอก
ยังเด็ก
ก็
หมด
อยู่
เรายังเด็กอยู่ไงครับ
เลย อ๋อ
ก็ต้องเพิ่มความสดใสที่แบบ
เออคือลด
ใช่เออ
ระดับอายุ
ใช่
ลดความสดใสเอ้ย
เออ
เพราะโตโตสุดในวงก็สิบแปดเอง
ต้องเพิ่มความสดใส ใช่ บางบางคนก็ยี่สิบห้ามาสามปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไปเลยไปได้ดีเออ
<laughs> หยอกเฉยๆหยอกเฉย
คนชมแบบ เอ็ม วี น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไง
ครับ
ๆก็
บ้างเอ่ยในฐานะเป็นผู้ถ่ายทอดครับ
ก็ต้องขอบคุณ
ใช่
อ่าพี่ชู่
อืม
พี่ชูกับพี่เติร์ด
ที่ทำเอ็ม วี ออกมาน่ารัก แล้วก็ขอบคุณ story จากพี่เติร์ดทิลลี่เบิร์ดด้วยครับผม
อืม
ก็ถ้าไม่ได้พี่เติร์ดก็อาจจะไม่น่ารักขนาดนี้ก็ได้นะครับผม
ใช่ใช่คือตอนแรกที่เราทำเพลงมาเราก็คิดว่าแบบจะเป็นเรื่องราวแบบว่าเออเหมือนคนที่แบบเหงาๆอยู่ที่ห้องมีคนโทรศัพท์เข้ามาแต่ว่าพี่เติร์ดทิลเลอร์เบิร์ดที่มาเขียนบทให้อ่ะเขาก็ตีความเป็นว่าเหมือนเป็นเรื่องราวของในกองถ่ายที่แบบว่ามีแบบบุคลากรในกองถ่ายสามคนที่เราเล่นกันเองก็คือแบบว่า
เออ เออ
พี่คิมนักแสดง
นักแสดงเออแล้วก็ผู้กำกับตากล้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบนางเอก
กำกับ
เอ็ม วี คนเดียวกันเป็นเหมือนกองละครซ้อนกองละครที่เราสามคนก็จะเหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกว่า
ต้อง
แย่งแย่งแข่งแข่ง
แย่ง
แย่งกัน
กันนิดนึงกันซีนกันนู่นนั่นนี่แต่ปรากฏสุดท้ายก็แห้วทั้งคู่เพราะว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
กันซีนบ้าง เพราะว่าเขามีแฟนแล้ว
ลุกลุกลุกจบ
ก็คือเหมือนเรามีส่วนร่วมในส่วนอื่นด้วยไหมใน
ลุกครับ
เอ็ม วี เพลงนี้
จริงๆแล้วถ้านั่นนับเป็นทุกเพลงที่เราเคยทำมาตั้งแต่
หรือเนื้อเพลง
เอส บี ไฟว์ เพลงนี้ถือเป็นเพลงที่เรามีส่วนร่วมกันมากที่สุดแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นเพลงที่เราค่อนข้างจะใส่ใจในทุกๆขั้นตอนเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการเอ่อคิดคอนเซปต์นะครับผมการเลือกพี่ๆ
ครับ เพลง
เพลงนึกไม่ออกเลย
ที่สนิทสนมอ่ะ
อืม
มาทำงานด้วยแล้วก็รวมถึงเราใส่สไตล์การร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเข้าไป
จ้ะ
ครับ
ในนั้นเยอะครับ
ใช่ครับ
ครับ
อืม พี่ท็อปยังไงครับสำหรับส่วนตัวของเรามีส่วนร่วมหรืออะไรยังไงบ้าง
ครับผมว่าก็เพลงนี้ก็มีส่วนร่วมทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรา
ทุกคน
ยังมี passion กับมันทั้งสามคนแล้วก็เราพยายามหาจุดร่วมร่วมร่วมกันเพราะว่าจริงๆแล้วเราสามคนก็สามสไตล์ตอนมันก็แตกต่างจากตอนที่เราเป็น เอส บี ไฟว์ เนาะ เอส บี ไฟว์ ตอนนั้นเราพยายามพูดถึงเนื้อหาความสามัคคีความเป็นหมู่เป็น เอส บี ไฟว์ อะไรก็ตามแต่แต่ว่าพอมันมาเป็น
หมู่มวลหมู่มวล
side project เนี้ยเราทั้งสามคนเราอยากจะ represent character และความที่เป็นสิ่งที่เป็นตัวตนของเรามากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ มันถึงเกิดมาเป็นสิ่งเนี้ยเกิดมาเป็นเพลงนี้เพราะว่า เพลงนี้ถ้าทุกคนสังเกตดีๆท่อนร้องต่างๆนานาเนี่ยมันถูกวางมาอย่างดีถูกคิดมาอย่างดีก็ต้องได้ได้ในส่งของความเก่งของพี่ไฮกับพี่ข้าวแล้วก็พี่เซนก็คือวง Paper Plane แล้วก็ Fellow Fellow ที่เขามาช่วยทำเพลงนี้ให้และที่สำคัญเนี่ยเราสามคนก็คือเราพยายามใส่ไอเดียไปตั้งแต่เริ่มต้นพยายามหาตรงกลางพยายามโยนแบบว่า มาว่าใครชอบอะไรใครชอบอะไรกว่าจะมาเป็นเพลงนี้ได้เราใช้ระยะเวลาประมาณสองปีเหมือนกัน
เลยออกมาแบบ
ใช่
perfect เลยเนาะอ่ะวันนี้จะมีโชว์ด้วย
ใช่ครับ ครับ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นเป็นโชว์สดแบบออฟไลน์ครั้งแรกของพวกเราแล้วกันครับ
ยังไงบ้างครับเตรียมตัวความพร้อม
แล้วก็ก็ถือว่าวันนี้ก็มาโชว์ในรูปแบบสบายๆตามสไตล์เพลงอะครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเออในตัวเพลงเองมันมีความผ่อนคลายความสบายๆวันนี้ก็วางคอนเซปต์ไว้ประมาณนี้
ครับ
รวมถึงเดี๋ยวเราเอาเพลงอื่นๆมาโชว์ด้วยครับ
เออแฟนคลับมารอ บี เค ซี เยอะมากวันนี้ข้างล่างทั้งตรงนี้ด้วยยังไงบ้างครับเราแบบว่าเออ
อ๋อแล้วผมผมไม่ได้ยินพี่
อ๋อเดี๋ยวได้ยินครับ
อ๋อพี่ได้ยินนะ
ก็ก็ขอบคุณ ก็ขอก็ขอบคุณแฟนๆแล้วกันที่ครับที่ที่ที่มาให้กำลังใจเราอะนะครับ
คิมกันเลย
แล้วก็ขอบคุณที่ยังเฝ้ารอเราคือเราเนี่ยหายไปพักนึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแยกกันไปเล่นละครทำผลงานทำวงทำอะไรกันมาครับ แล้วก็จู่ๆเราก็โผล่มาเป็นปล่อยซิงเกิลมาร่วมกัน แล้วก็กลับมาทำงานอีกครั้งในร่วมประมาณสองปีนะครับ กับบาสคิมคอปเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่แฟนๆเขาก็ยังไม่ลืมแล้วก็ยังคิดถึงมาให้กำลังใจกันครับรวมถึงแฟนๆทางบ้านด้วยนะครับผมก็ยังให้กำลังใจแล้วก็แบบส่งข้อความมาแบบว่า
ครับผม
cheer up กันเสมอ
ครับ
อ่ะพี่ท็อปมีอะไรอยากบอกบอกกับแฟนคลับไหมครับ
ครับก็ขอบคุณครับขอบคุณที่สนับสนุนมาโดยตลอดนะแล้วก็เฝ้ารอเอ่อ BKC เนาะ
อืม
กับโปรเจกต์นี้ก็ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยก็ฝากทุกคนเป็นอีกแรงหนึ่งช่วยเราผลักดันแล้วกันครับ
อืม
ผลักดันให้ เพลงมันไปถึงคนหมู่มากด้วยอะไรเงี้ยคือเราสามคนบวกกับทีมงานเราอาจจะทำได้ส่วนหนึ่ง แต่เราก็อยากจะแบบว่าแปะมือกับแฟนคลับ take team tag team ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยขอบคุณมาก
อ่ะพี่บาสหน่อยครับ
ครับ
กำลังใจอยู่ที่แม่ๆเสมอครับ
ว่า เออแม่แม่
ก็ นั่นแหละครับ ฝากเพลงด้วยครับ ฝากแชร์ให้อ่าลูกหลานเลนโหลนนะครับปู่ย่าตายายนะครับผมให้
อากงอาม่าทวด
อากงอาม่า <laughs>
บรรพบุรุษ
ให้ได้ฟังนะครับผมก็สิ่งที่เราทำอยู่เราก็ตั้งใจอย่างมากนะครับ
ครับ
ก็เชื่อว่าหวังว่าทุกคนอาจจะแบ่งใจมาชอบสักกันสักกันหน่อยหนึ่งนะครับ
สักหน่อยหนึ่ง
ยังไงก็ฝากมีเขาเหงาได้ไงด้วยครับ
เออ
ครับ
เพิ่มเติมมาว่าคือถ้าบอกว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้อยู่นะครับ ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากเอ่อเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณหรือว่าคนรอบข้างคุณกำลังมีภาวะที่กำลังคุยกับคนที่มีเจ้าของหรือคนที่มีแฟนแล้วมาคุยกับเราแชร์เพลงนี้ไปให้เขาครับผม
ครับ
มีเขาเหงาได้ไง
อ๋อ
เฮ้